ผักมีผักกอกก็มีครับ ผักกอกก็มีผักติ้วก็มี ให้นอนอย่างเดียวถ้าจะมานั่งคุยอะไรกันไม่ได้ ลองกินที่ผักติ้ว ผักติ้วกับส้มๆสักหน่อย รสชาติเดียวกัน คุยพี่จ้าคุย ข้าวเหนียวห่อลาบแซ่บคัก
โอ้พี่จาปลาดุกยักษ์ว่าเงี้ย
ไอ้นี่
ทำไอ้นี่ไปเถอะไอ้นี่
เบิ่งได้หัวขาดบ่
มันจะเมาไงเลยไม่ได้ทำไอ้นี่
อะไรยัง
ได้แล้วเอา
อุ้ยพี่น้องเอ้ย มามามา โอ้โอ้โอ้เบิ่งหางก่อนครับ อุ๊บ
อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด อย่าพลาด เบรกก่อนเบรกก่อน้
โอ้ยโอ ยยังนี่
เบรกเบรก
น้ำชาน้ำชา
วู้ฮู้ฮู้
น้ำชา
น้ำชาน้ำชาให้เบิ่งนี่น้ำชาเป็นน้ำชาฮะ
สาวน้อยตกเตียง
เบิ่งปลาดุกครับซ้ำหนาเลย แล้ววันนี้เฮาสิพากินปลาดุกใหญ่ครับ
เห็ดหยังล่ะปลาดุกใหญ่น่ะ
ลาบลาบลาบครับ
โอ้ลาบปลาดุก
โชว์ฝีมือเองเต็มๆเลย คนอื่นโชว์มาหลายแหละว่าซั่นติ
อันนี้ลาบอุดรหรือว่าลาบอุบล ลาบอุตรดิตถ์
ดี
อิตรดิตถ์
โอ้ยสุกบ่วะนี่ฮะ
ถูก
ถูก
คือเหนียวแท้
เอ้าปลาดุกยักษ์
เออ
จะมาเปื่อย้
คือเหนียวแท
มันจะดุกจำหน่อยนะเนี่ย
สุกหลายมันเหนียว
เปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบยังก็ ที่แล้วที่รัฐานะ
อืม
ในคิดสุดท้ายต้องดีคนใหญ่
อืม
เหนียวบ่ออกเลยวะบ่สุกเลยนี่
เอาที่มัน นิ่มๆที่อันนั้นกับบ้านก่อนไปอย่างต่อ
แหมกำลังดี
เดี๋ยวสวกที่โค้งแล้วมาขึ้นเตาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
กำลังดีกำลังดี
เอาที่มันสุก
บทเสียแหงที่รอถ่าได้คิวสุดท้ายยังดีดีกว่า เกียร์อะไรนายเอาได้ผลงานฮะ ตาเกียร์อะไรนายผลงาน
เออ
เกียร์อะไรนายผลงานนะบ่มีผักเลย
อืม
เด้อครับสุกเครื่องหนึ่งบ่สุกเครื่องนี่ ว่าที่ถามหาสอนอยู่นี่
บ่ต้องถามพ่อครัวยังบ่ มีความพร้อมเลย
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนมันฮ้อน
ออกจากเตาไหมไหม
สูดลงหางดิ นั่นเอาไว้คือเก่าแล้ว ทำนั่นแหละ
นี่ท่านสุก นี่ครับบักเป้งๆเลยครับโอ้ยพี่
แม่เป้งมาดิ
ไปยกแขนเนี่ยมันไม่ยกหน้าแข้งขึ้นมา
<laughs> โอ้ยเทียบแขนมันน้อยโพดเด้อพี่น้อง
เออเทียบแขนมันหน่อยยกหน้าแข้งขึ้นมา
พี่น้องพี่
ตำหน้าแข้ง
แขนมันน้อยโพด แขนมันน้อยโพดยังวะ
ตำขาตุ่น
ถ้าโสดมาดิ
โอ้ยเอาผักติ๋วมากินกัน
เอา
กินแต่ผักติ๋วเท่านั้นก็ได้
วางข้างล่าง โอ้ย
เอา
ก็ดูดูแล้วก็คืน
โอ้ กับแก้มมาแล้วเว้ย อ่ะขึ้นเตาใหม่
นู่น นู่นก็เปรี้ยวนี่ก็เปรี้ยว ไปพูดไม่
ไอ้นู่นเปรี้ยวกว่า
เฮ้ยอันนี้เปรี้ยวกว่า
ผมลองไปเด็ดกินแล้ว
นี่แสดงว่าไวพจน์ไม่เคยกินเลย
ทำนั้นแล้วพักเลย
วันนั้นลองไปเด็ดกินยอด ก็รู้แล้วว่าที่เขาไป เวลาเขาแกงเห็ด ต้มปลาพวกนี้เขาจะเอานี้ใส่ เปรี้ยวกว่าใบมะกอกอีกนะ
ไปเอาเห็ดในตู้เย็นออกมาดิ มาแกงใส่ในเห็ด
แกงเห็ดใส่กับปี
ถ้าเมียผมรู้ไม่ได้กินแล้วก็โดน โดนดุ
เดี๋ยว เขาจะเอาไว้กิน
แล้วนี่เห็ดแช่มันอยู่ที่นี่ เขาไม่รู้หรอก
โอ้ตอนใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย
ออกมาก็แช่แล้วก็
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ต้มน้ำแล้วก็เนี่ยผักติ้วใส่แกง
พอคั่วคือสีหนาวเนาะ
น้องที่ว่าคนอยากบ่ได้กินคนกินแล้วบ่อยากว่าซั่นติ
พอคั่วคือสีหนาวคักว่ะ
คนอยากบ่ได้กินคนกินแล้วบ่อยากว่าซั่นติ
เพิ่งลงจากเครื่องมาจาก
ลงจากเครื่อง
มาจากเกาหลีอยู่ในเสือว่าท่านได้ถอดอยู่
เกาหลี
เอาเครื่องเคียงเครื่องเคียง
ใบบดเหงื่อแตก ก็ควรหนาว
เครื่องเคียงผักติ๋วเอาเข้าไปเอานี่หอดผักกอกผักติ๋ววันนี้ เอาบอกผักหมอน สาวมาสาวมาเลย
วันนี้เสร็จไหมไม่เสร็จเลย
เสร็จ
โอ้ย
วันนี้ต้องเสร็จ
ไม่เสร็จ
มันถึงนู่นแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาให้เสร็จ
นะ
เสร็จแล้วถึงนู่นแล้ว
นี่คือตรงนี้
ไม่ใช่
100 เมตรเองไม่ถึง100ด้วย
อันนี้เสร็จพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็แกะแบบนี้ เมื่อกี้มา สิบล้อจะมาลงใจไอ้เด็กเตอร์ก็จะมาเกะทางนี้ โอ้ย อันนี้ก็เต็มปูนอันนี้ไม่เกะสิบล้อมาขวางทางชาวบ้านเขาจะไปเดินตรงไหน ไม่ได้อ่าน ยังดีทำมีบอกแบบ เดินต่อได้ไม่เจอแล้วหลบแล้วให้คนมันก็ไป ทำนี้แล้วก็ถ่าย มีที่มาแล้ว
ปรับสายด้วยนะ ให้มันลูกสายนะ เดี๋ยวกินลูกท่องเที่ยวเลย
ต้นไม้พวกนี้มันต้นพันธุ์สูงอยู่แล้ว
ต้องตัดยอดทิ้ง
ถ้าไม่อยากให้สูงต้องตัดยอดทิ้ง อยู่บ้านเนี่ยระดับต้นตาลนู่นนะ
ไปหน้าแดงใบร่วงหมด
ต้องให้เหนือชาวบ้านเขา
โอ้ยตัวแดงแสดงว่าหยุดแล้วสิ คืนสุดท้ายสิ
อ้าวเรียบร้อยปลาดุกเฮา
ตัวแดงคือออก นี่ จากออกสีวัตถุออกท่อ
อ้าวต่อไปสู่ขั้นตอนการปรุงครับพี่น้อง เอา อันนี้สุกบ่ทันหมดครับพี่น้อง ย่างอีกจักหน่อย มันใหญ่หลายครับสุกบ่เบิดสุกบ่พร้อมกัน เฮ็ดจังไดเครื่องบ่
จะได้นี่ก็ไม่ได้นอนนี่
ลุยแล้วพ่อครัวลุยแล้วเอ้า กำลังหั่น
สูตรใดนี่สูตรใดนี่
สูตรตามใจเจ้าของโลด
สูตรตามใจเจ้าของ
หั่ นขาหอนอ่อนนะหั่นเป็นฝอยๆแล้วก็ซับ
เออคือเลยเนี่ยเชฟจากเกาหลี
ถึงลงจากเครื่องมา
<laughs> เอามา บอกเซฟได้
อืม
เบรกเซฟเบรกเซฟได้ น้ำตาล
อืม
เบรกเซฟได้
โอเค
เบรกเซฟได้จักบอก
อืม
เอามาเบรกเซฟเบรกเซฟเร็ว
โอ้
ถากินหลายเลยเนี่ยลุงเต้แต่ชามาเซเขาถากินหลายคนอยู่คนโอ้นั่งกันเป็นแถวอยู่
<laughs> นั่งเป็นแถว
ลีลาการหั่นนี่ดิ
อ๋อนี่เบิ้ง
เอ้ยยังก็ซอยซ่า
ซับให้มุนๆเด้อซับให้มุนๆเด้อ เออ
มา
เอาให้มันมุนแล้วรายละเอียดได้คือกันกับซับปลาดุกนั่นแหละ
หา
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยยังนี่
พี่จ้าเอาน้ำซ่าให้
โอ้ย
อ๋อแก่ข้อแห้ง
คือ
ผู้นำผู้นำ
โอ้โหไอ้ คักคัก
สาวน้อยตกเตียง
แจ๋ว อ๋อเนี่ย
เครื่องฮอดแล้ววะบัดนี้
น้ำชาน้ำชา อ๋อ ได้ที่แล้วบาทนี่ เผาหัวเรียบร้อยแล้ว แผนกนี้ อย่าง โน่เหลือแต่ซี่โครงกินแน่นอนแล้ววะ นี่ เขาเอิ้นหยังเกาะ พี่เสือ
อืม
แห่งร้อยป่า
อืม
<laughs> ถ้ากิน ลาบปลาดุกคือกันครับ
อืม
โอ้ นี่แน่เป็นยังไงบาทนี่ เอาจริงอะได้งานนี่เอาจริงอะได้งานนี่ กินแต่ผู้ใด ไอ้ยังก็ ผู้อยากบ่ได้กินนะผู้กินนี่คือ บ่อยากแล้ว
เบิ่งลีลาก่อนเชฟจากเกาหลีนี่
อืม สั่งมาจากเกาหลี
เกาหลีหรือ
กินไม่ได้แล้วงั้นน่ะ
โอเคอ่ะ
เฮ้ย กินได้ก็กิน ได้ก็กิน เพราะว่าเมื่อกี้เทปไปยืนเยี่ยวอยู่ตรงนั้นผมเห็น
อุ้ย
<laughs> กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็คือทิม
กินบ่ได้ก็กิน
<laughs>
อ่ะ
เอาได้เอาให้ ฝีมือมีเท่าใดใส่ให้เบิดเด้อ
พอซ้ำนี่สามแล้วพอ
แต่นิ้วอย่าใส่นะ
ใส่ ลูกโดดนะบ่
ใส่แล้วเว้ย
โดดก็ต้อง
หั่นคือการหั่น
ใส่ ไหนวิจา
เอาได้พี่จารอหลุนอยู่นี่
จ้าบอก
อย่าให้
จับ
อย่าเอานิ้วเจ้าของเด้อ
ต้องให้ยก ต้องให้ยก2 นิ้วได้3 นิ้วได้นี่โป้ต้องยกปมือ2 นิ้วแล้วเดี๋ยวน้ำ <laughs> จังจีผ่าน ถ้าพี่จ้าบ่ยกบ่ผ่านได้แล้ววะ นอกเดี๋ยวจะบอกให้พี่จ้าไปเก็บผักติ๋วมาเอาบ่ผักติ๋ว
เอาเหรอ เดี๋ยวผักกอกเดี๋ยวพ่อละมั้งว่ะ
เอาผักติ๋วยอดงามๆเด้อจ้าเด้อพูน อยู่ยอดพูน
<laughs>
พี่จ้าไปเก็บผักติ๋วแล้วครับพูน
จาพนัน
จ้าพนันจักพนันบ่พนันแล้วว่าเสีย1,200ก็ยังวะ <laughs> เป็นจังไดได้แล้วบ่
อืม
อย่างซี่โครงนี่
โอ้เข้าทาอยู่
ฟันเรือเนาะ
อืม มันต้องกินน้ำเตานี่แหละอยู่เกาหลีกันจังซี่แหละ
โอ้ย กินพวมห่อน
เออ
เขาว่ากินพวมห่อน
อากาศมันหนาว
กินพวมห่อนผ่อนพวมเมาเขาว่า
ควันออกปาก
ฮะทางพ่อครัวเพิ่นก็เลงใหญ่เลยครับ
อ้าวได้ครบแล้วเครื่องแล้วเอ้า
ปรุงที่บัดนี้
โอ้ยซ่อนเด้ซ่อนเด้
ปรุงใส่รส
ซ่อนมา
บ่มีมีแต่บวง
บัวไง เชฟมึงตักใส่รถแล้วครับนี่
เอาให้จังได๋ก็ได้เฮ็ดโลด
เอาลูกโดดครับ เผ็ดเผ็ดว่าได
โอ้โห
สะใจสะใจ
นี่ คันบ่สะใจใส่เบิดถุงมันหยัง
สูตร นี่เอาขี้มือใส่น้ำมันแซ่บ
เอาโลด
นี่พริกกับพริกจากเกาหลี
อืม จวด
จวด คักเลยบัดนี้
<laughs>
แม่ผงยังเนี่ยผงนัว
ผงนัว
บ่ชูรสกันเกลือแหละสองอย่างแหละ ไม่น้ำตาลบ่วะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่ใส่บ่แซ่บเลยเอ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยข้าวหอมข้าวหอมข้าวคั่วเอ้า
อ้าว
ของแท้ของแท้ยาย
นี่ FC มาแล้วครับ FC
ตัวเล็กก็ไม่พอกิน
เอา
หนึ่ง สอง สามตามสูตรใส่ก่อน
โอ้นับสามปันกับพระเลยเนาะ <laughs>
<laughs>
เอา
เหลือแตะก้างเลยถ้าหัวน่ะ
เอา
อืมเอาเนื้อมาลาบกินเนี่ย
นี่
ลาบปลาดุก
กินไหมลาบปลาดุก
เฮ้ยมดขึ้นแล้วหอย <laughs> มดขึ้นหอย
อ้าวหมดขึ้นหอยแล้วยาย หอยอะไร อ๋อหอยเจลลี่
ลาบหอย
ลาบหอยลาบหอย
เอ๊ะทำไมมันแห้งจังวะเนี่ยต้องใส่
อ้าวก็แบบนี้ตัวลาบ
อืม
ลาบเดี๋ยวเป็นน้ำก็หัว
2 โลจะแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยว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 นะสัมผัสก่อน
ใส่ลูกโดดน้ำแล้วจังสิรู้เรื่อง
ขาย
โอ้โอ้
ฮะ
เอาผักแกมใส่โอ้บอกเก็บผักมันคือได้ใจเถอะวะ โอ้ยเบิดกก
ขาดยังวะ
จาพนันยกโป้งเลย
ผักอะไรนะ
หูจักว่าขาดอย่างหนึ่งหูจักอยู่
ติ้วผักติ้ว
มะกอก
นะ
ผักติ้ว
ขาดอย่างหนึ่งหูจักแล้ว
ไปเก็บ ตรงไหนมาผักกิ้วผักเกิล
นู่นนู่นเขาปลูกนั่นไงต้นเบอเริ่มนู่น
ขาดอย่างหนึ่งหูจักแล้ว
ขาดอะไร
ขาดความแสบ
เฮ้ย
อย่างอื่นมากครบหมดแล้วขาดอย่างเดียว ขาดความแสบ
อืม
ตัวนึงต้องเยอะเลยเนาะ
เยอะ มันอันที่จริง
มันฟู
มาจากไหนแต่มาจากไหนมาทำให้กินเนี่ย
มันต้อง เกาหลีเกาหลี
ลงเครื่องมาตะกี้เนี่ย
สั่งมาจากเกาหลี อืม
มาจากเกาหลี
ยังหนาวอยู่เลยดูใส่เสื้อ
ยังชุดกันหนาวยังใส่อยู่
ไม่ใช่เครื่องบินนะเครื่องซาเล้ง
เนี่ยเครื่องวะลงจากเครื่อง
คนบ้านเราไม่หนาวดูสิเนี่ยเห็นป่ะใส่เสื้อแขนสั้นนี่ร้อนกันทั้งนั้นเนี่ย
เออ
แต่เนี่ยมาจากเกาหลีเนี่ย
เออ
ห่อไว้หมดเลยเนี่ย
อืม
แกะตรงนี้สิตรงนั้นมีเนื้อที่ไหนเอ้า
เนื้อมันเป็นไต
เอาไปซิมมาซิมก่อน
มันตัวมันใหญ่เนื้อมันไม่ร่วน
เอา
กินไหม
ใครจะชิมก่อนเพราะครัวไม่ชิมแล้วใครเอา
เอา
มาซิมก่อน
ลุงตัน
น้ำ
ไม่ต้องซิมอร่อย
พี่เสือ
น้ำมาน้ำมา
เอาเอาเชฟเชฟ
เอานี่เอามาแล้วครับ
ชิมเดี๋ยวจะได้ใส่ขั้นตอนสุดท้าย
เออเชฟมาจาก แดนไกลมาจากเวียดนาม
นี่ commentator
เออก็มาจากเวียดนามอ่ะ
มาจากเวียดนาม
กึบ
commentator ว่าไง
ขาดอะไร
ขาดเปรี้ยวขาดเค็ม
โอ้
ขาดทุกอย่าง
ขาด
<laughs>
ยังไงวะเนี่ย
ขาดเผ็ด
ขาดเป็ดอีกเหรอ
ขาดเผ็ดขาด
ขาดเผ็ดขาดเปรี้ยวขาดเค็ม
ขาดความอร่อย
ทำหมดนะ
เอายอดอ่อนเลยเป็นไง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ผักเป็นไงผัก
ผักเปรี้ยวอย่างเดียว
อืม
เอา ชอบเผ็ดเผ็ดนะ
เออนั่นน่ะ อ๋อ
เชฟมาจากเกาหลีคนชิมมาจากเวียดนาม
คนรับประทาน
เออถ้าปากมันคือกันนี่
พอ พอพอแล้วพอ
ไหวปะ
อืม
ดูใส่หมวกก็รู้แล้ว
แล้วนนเอาไว้ทำอะไรนะ
เอา
เดี๋ยวสุดท้าย
ใส่รสชั่วยัง
โอ้
โอ
ใส่รถชั่ว้ยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่เยอะแล้ว
ยายบอกใส่รถชั่วยัง
อืม
รถมันหัว
เอาละอันนั้นแหละ
เชฟจากเกาหลีผู้ชิมจากเวียดนามอ่ะมันจะ
เอาละ
เออ
ลงตัววะเนาะครับพี่น้อง
ผู้ติดตามจากสปป.ลาว
<laughs>
เออพี่น้องชาวลาวเด้อลาบปลาดุกบ้านเฮา
พอแล้วพอแล้วก็ใส่ถุงสองช้อน
นี่
ไม่ต้องชิมเลยใส่ถุงสองช้อนเลย
อืม
การันตีได้เลย
มองดูก็รู้
การันตีแล้ว
นี่เชฟบอกไม่ต้องชิมแล้วใส่ถุงเลย
อ่ะพี่เพิร์ด ไม่ชิมลาบปลาดุกเขาเลย
นี่ แฟนคลับเกาหลีบอก
อืม
สองช้อน
พอ
สองช้อนใหญ่ๆ
พอ
อร่อยเดี๋ยวกลับมาใหม่
ไม่พอได้กลับมาใหม่ผักไม่ใส่ให้ไม่ใส่ให้เกาหลีเลยกับผัก
เออมันต้องใส่
โอ้โหได้แล้ว
เอา
อืม
ลืมไม่ได้ไงวะ
สาระแหน่เออ
เอายอดมะกอก
เอายอดมะกอกให้มะกอกยอดมะกอกอ่ะ
เอา แถม
พูนเอายอดอ่อนนี่โอ้ยสองยอดเลย
นั่นแหละพอ
เออนั่นแหละเออ
แจกมะกอกแล้ว
แซ่บแซ่บ
<laughs> แจกมะกอกไปแล้ว แต่เห็นเบิร์ดพักฮะนะ เชื่อได้นำใบสองใบฮะ อ้าวพี่เสือจัดการบัดนี้
อ้าวพี่เสือมา
เจ้า
พี่จ้า
อ้าวในทีละ
จิม
ให้พี่เสือพี่เสือเอาพี่เสือ
อ้าวชิมดิอ้าว
อืม
เดี๋ยวเนตตีบอกคุยนำได้พี่เสืออ้าวเนี่ยพี่เสือแห่งร้อยป่าครับ
อืม
ขาดยังบัดนี้
แซ่บ
แซ่บบ่มีขาดบอกแล้ว
แซ่บมา
ไม่ขาดแต่มันไม่พอ
ไม่ขาด
เชฟเวียดนามบอก
อืม
ผ่าน
อันนี้ก็ต้องให้นี่ก็
อื ม เดี๋ยวเกิน
อ้าว
ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วเอามาจุ่มมาดิ
ถ้วยชามมา โอเคเดี๋ยวบัญชีแจกแล้วครับบัดนี้
เอาพี่จ้ามา โอ้โหแซ่บหลายเด้อ
จ่าชอบปลาย่าง
ไปผลที่บ้านนี่ก็ถือไปก็ไปโตะผลที่ทั้งในบ้านมันก็อ้าวมาเสิร์ฟแล้วครับว่าสัน
ชิมดูดิเดี๋ยวชิมอีกที
นี่ชิมอีกแล้ว
มันได้ที่
สุดยอด
แค่ชิมนี่ก็ หมดเยอะแล้ว นี่ต้องลง
เอา
ต้องเซ็นแล้ว
โอ้ขึ้นไปเซ็นในรถเลยเหรอ
ปลาดุกกะ
เนาะ
เรียบร้อย
เป็นห้องแอร์เซ็นกันในรถเลย
เอา พี่จ๋า
กินแล้วกินแล้ว
จำปูดดีโอ้ยของแซ่บของแซ่บเนี่ยข้าวเหนียวก็มาแล้ว
เอ้า
ครับพี่น้องฝีมือพ่อครัวเป็นได โอ้ยปม
มาเบิด ขาดยังเดียวนะ
เอา เอา
เนี่ยครับอ่ะ
นี่
เราต้องแอมกันอย่างนี้เลยสดๆ จะจำปึ๊ดเลย
ลองไหมลองนะ อร่อยนะ
อื้อหือ
ยังไม่หิว รอให้หิวหมดพอดี
ว่าจะหิว
พ่อครัวลงมือเองนี่สุดแซ่บเลย
ช้างกะบ่เหลือ เสือกะบ่ยัง กินแบบเนี้ย
เอาพี่
ช้างกะบ่เหลือ เสือกะบ่ยังแล้วนะ เด็ก
กินแบบเนี้ย
<laughs> คุยครับ คุย
คุยคำใหญ่ๆ
ปมๆ เขาเรียกว่าปมๆ
ปมๆ
ปมบ่พอ
ของแซ่บมันก็ปม
กินโผอะไรได้
<laughs> ก็เลยกินปม กินปม อ๋อ
กินหยังก็แซ่บ
อุ้ย คุยมะระครับ
ใส่ผักกะเดา อยู่ใส่ผักกะเดา
อ๋อ เด็ดมาได้จ้า กะเดา กะเดา โอ้ยครับ อุ้ย มะระ ปมๆ
จากลืนไม่ลงละ
มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ จอร์จ
ผักตีบก็กินอ่ะ ผักกอกก็กิน คือกันสองผัก รสชาติเดียวกันเลย
ผักมี ผักกอกก็มีครับ ผักกอกก็มี ผักติ้วก็มี
รสชาติเดียวกัน
เออ
ให้นอนอย่างเดียว เขาจะมานั่งคุยหน่อยก็ไม่ได้
ลองกินที่ผักติ้ว
ผักติ้วก็ส้มๆ จักหน่อย
เหมือนกันกับสองผักเนี่ย
<laughs> รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกัน เอาไหนก็ได้
คุย พี่จ่าคุย
ติ้วสุดเลย
ข้าวเหนียวห่อลาบ แซ่บคัก
นะ เออ ผู้สาวกินข้าว
เออ แน่เห็นไหม
บ่มีหรอกผู้สาว
ผู้สาว
อยู่ในป่าบ่มีหรอก ข้าวเหนียวนิ่มดีเว้ย
สูตร คุย แรกข้าวเหนียว
จ่าคุย
ตั้งแต่มื้อเช้านิ่มหอมมื้อแรก
จ้า
ไอ้เวทีแล้วก็ยังยอมเลย เราขายส้มเหนียว ข้าวเหนียวส้มตำแล้วข้าวเหนียว มันขึ้นอีก
เออ
มันจะเย็นแล้วมันสิแข็ง
หมดก่อนนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น ฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้น
ทำไมเป็นแบบนั้น
หมดก่อนไม่รู้นะ
เนี่ยหมดก่อน มาเร็ว มาเร็ว ของแซ่บ ของแซ่บ มาเว้ย
ไอ้ต้นทำเฝ้าจัง
เวลาเขาลาบเสร็จไปซักผ้า มันยังไงกันเนี่ย
อ้าวใส่ยอดคาครับยอดคาคุยนี
เออเนี่ย ขาอ่อน
่
อืม
ผมก็ซอยใส่หน่อยเนาะ
ช้างกะบ่เหลือเสือกะบ่ยัง
<laughs> สั่งไปเลย
รอบสองรอบสองอย่ามาคุยกัน
ส่งเข้าประกวดได้อยู่รอบแรก
กินยังไงก็บ่หมดครับเหลือหลายอยู่
ไปยกตัวเดียว
พอได้ ต้องลูกโดดสักหน่อย
ตักเยอะๆดิ
แต่ละแหน่
ใส่เยอะๆนะ
อ๋อ
ถ้าอิ่มๆเลยเนี่ย
ตอบไม่ได้
แน่นๆจุกๆบ่เบิดครับพี่น้องเอ้ยกินเป็น10คนเลยนะ แน่นหลายว่าซั่น
ที่ข้างโคก
ไว้พ้อกันคลิปถัดไปครับว่าสิพากินหยังอีกวันนี้กินปลาดุกไง
แคลเซียมแคลเซียม
แซ่บทั่วหน้าใช่ไหมพี่จา พี่จาบอกเยี่ยมจริงๆแซ่บทั่วหน้า <laughs>